สวัสดีครับพี่น้องบอมไปสุขุสุขคนครับผม อ่ะกินข้าวกันเลยครับพี่น้อง
สิกินข้าวเหนียวหรือสิกินข้าวเจ้า
ปิ้งปลาห่อใบตอง
กินได้ไง
อบสมุนไพร
นอน
อ้าวติ
อันนั้นมันเอา
มันมันเฮ็ดส่งเครื่องส่งดาว
เอาบ่ครับ
พุ่งเครื่องพุ่งจากอะไรหรอกกินหรอก
บ่กินบ่ แซ่บแซ่บ
ไปเบิ่งกล้องเบิ่ง มันเห็นหัวนะครับบ่ เอาไป เห็นบ่ เห็นหัวนะครับบ่
เห็นแต่นะทำบ่เห็นเลย
โมเมนต์เห็นหัวหอนหัวนี่บ่ เรื่อง
เห็นแต่โต
บ่เห็นหัวบ่เห็นหน้าเห็นบ่หน้า
อือ
เอาขึ้นดีบ่
คือ
โอเค ดีนะ
เห็นอยู่แต่บ่เห็นแม่เขากับพวกเขาเลย
ครับ เห็นบีมบ่ บ่อยากไว้เนี่ย
มันเจ้ามันกินน้อยเลยเรา มันต้มข้าว
เป็นยังไง
มันขี้หอนเบิดคืนสักแก่